สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ
แม้ว่าในอดีตนั้นจะบอกกันว่า NBA นั้นเป็นลีกของคนผิวดำและไม่มีทางที่คนผิวขาวนั้นจะสามารถแจ้งเกิดหรือเป็นตำนานได้ แต่เหล่านี้ไม่สามารถใช้ได้กับยอดนักบาสเกตบอลผิวขาวแลรี่โจเบิร์ดหรือแลรี่เบิร์ดตำนานนักบาสเกตบอลจาก boston celtics ได้อย่างแน่นอน เบิร์ดนั้นเกิดและเติบโตที่เมืองอินเดียนา คุณพ่อของเขานั้นเป็นทหารที่เคยผ่านศึกในสงครามเกาหลี ส่วนคุณแม่นั้นเป็นชาวไอริช เบิร์ดนั้นโตขึ้นมาท่ามกลางความยากจน พ่อของเขานั้นต้องทำงานหนักมากในสายทหาร รวมถึงคุณแม่นั้นต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกทั้ง 5 คน น่าทำให้ครอบครัวเบิร์ดนั้นมีแต่ความเครียด เพราะว่ารายได้นั้นไม่เพียงพอจนคุณพ่อของแม่เบิร์ดนั้นต้องหย่าขาดกัน และพ่อของเขานั้นก็ฆ่าตัวตายและจากการหย่าในปีถัดมา โดยในวัยเด็กนั้น นอกจากปัญหาความยากจนที่เบิร์ดต้องเจอแล้ว เขายังมีปัญหาเรื่องเพื่อนอีกด้วย นั่นทำให้เบิร์ดนั้นเลือกจะเล่นบาสเกตบอลเพื่อหนีจากปัญหาเหล่านั้น และเบิร์ดนั้นก็สามารถทำมันได้ดี ซึ่งคุณครูระดับมัธยมที่สปริงวาเล่ได้ออกปากว่าแลรี่เบิร์ดนั้นเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์และมีเซนส์บาสเกตบอลมากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เขาเคยโค้ชมาเลยทีเดียว โดยในระดับมัธยมนั้นเบิร์ดทำเฉลี่ยถึง 31 แต้ม 21 รีบาวด์และ 4 แอสซิสต์ เบิร์ดนั้นได้รับทุนการศึกษาเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอินเดียนา แต่เขานั้นก็เรียนที่อินเดียนาได้ไม่นานก็ลาออก เพราะว่าเบิร์ดบอกว่าไม่สามารถจะปรับตัวได้ และเขานั้นไปลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยนอร์ทวูดแทน รวมถึงทำงานในเทศบาลด้วย แต่สุดท้ายแล้วเบิร์ดก็กลับมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอินเดียนาและช่วยให้ทีมนั้นชนะ 33 นัดรวด รวมถึงในเกมชิงชนะเลิศกับมิชิแกนสเตทในปี 1979 ที่ต้องเจอกับแมจิคจอห์นสันจากมิชิแกนสเตท ซึ่งในนัดนั้นแม้ว่าอินเดียนาจะแพ้ แต่คู่นั้นก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีเรตติ้งที่สูงที่สุดในขณะนั้นเลยทีเดียว และเป็นจุดกำเนิดการดวลระหว่างสองผู้เล่นแห่งยุคแลรี่เบิร์ดและแมจิคจอห์นสัน ซึ่งในระดับมหาวิทยาลัยนั้นเบิร์ดทำเฉลี่ยถึง 30.3 แต้ม 13.3 รีบาวด์และ 4.6 แอสซิสต์ หลังจากนั้นในปี 1978 ถึง 1979 นั้น เบิร์ดได้ตัดสินใจเข้า draft ตัวเข้าสู่ใน NBA แล้วก็เป็น boston celtics ที่เลือกเบิร์ดเข้าไปร่วมทีมในฐานะ draft อันดับที่ 6 แต่เบิร์ดนั้นก็ไม่สามารถเล่นกับ celtics ได้ทันที เขากลับไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยจนจบการศึกษา แล้วค่อยกลับมาเล่นให้กับ celtics ซึ่งเบิร์ดนั้นจบการศึกษาสาขาพละศึกษา แต่ในตอนนั้นแม้ว่า celtics นั้นจะ draft เบิร์ดเข้าไปแล้วก็ตาม แต่เบิร์ดนั้นก็ไม่ได้เล่นให้กับทีม celtics นั่นทำให้ celtics นั้นไม่จ่ายเงินให้กับแลรี่เบิร์ดในปีนั้น นั่นทำให้เอเย่นต์ของเบิร์ดนั้นมาคุยกับทีมและมีการยื้อสัญญาขั้นต้นของเบิร์ดไว้ ซึ่งสัญญาของเบิร์ดก็คือ 5 ปี 3.25 ล้านดอลลาร์ ซึ่งในกรณีนี้ของเบิร์ดนั้นเอเย่นต์ของเบิร์ดบ๊อบวูฟได้มีการเจรจากับเรชเออร์แบทของ celtics เพื่อเป็นการยื้อเวลา และจากกรณีนี้เองทำให้ลีกนั้นได้มีการเปลี่ยนกฎหลายอย่างจากเคสนี้ในเรื่องการเซ็นสัญญาผู้เล่นทำให้เรียกขนานกันว่า Bird Rule นั่นทำให้ในปี 1979 ถึง 1980 นั้นเบิร์ดได้เข้าไปเล่นใน NBA แม้ว่าจะช้ากว่าปีที่ draft เข้ามา 1 ปีก็ตาม แต่ในปีแรกนั้นเบิร์ดก็สามารถโชว์ความสามารถรอบด้าน ทั้งทำคะแนน rebound และจ่ายบอล เขาทำเฉลี่ยถึง 21.3 แต้ม 10.4 rebound 4.5 แอสซิสต์และ 1.7 steal จนได้รับรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง รวมถึงตัวของเบิร์ดนั้น ยังได้รับเลือกให้ติดทีม Allstar อีกด้วย และยังพาทีมเข้าสู่ในรอบเพลย์ออฟ แต่เขาพ่ายให้กับซิกเซอร์ไปในรอบชิงแชมป์สายตะวันออกไป 4-1 เกม แม้ว่าจะไปไม่ถึงแชมป์แต่ตัวของเบิร์ดนั้นก็ถูกจับตามองว่าเป็นผู้เล่นอัจฉริยะที่มีความสามารถรอบด้าน ซึ่งถัดมาในปี 1980-1981 นั้น celtics ได้มีการ draft เอาเควินแมคเฮลเข้ามา และได้มีการเทรดเอาโรเบิร์ตแพริสยอดเซนเตอร์จากวอริเออร์เข้ามาสู่ทีม นั่นทำให้ celtics ในตอนนี้ถูกขนานนามว่า Big Three ซึ่งเป็น Big Three ในยุคเริ่มต้นของลีกเลยก็ว่าได้ การประสานงานของเบิร์ดกับเควินแมคเฮลและโรเบิร์ตแพริสนั้นทำให้ถูกจับตามองอย่างมากจากสื่อ แฟนๆ นั้นต่างเข้ามาในสนามเพื่อชมการเล่นของ Big Three นี้ และทำให้แลรี่เบิร์ดนั้นใช้แววความเป็นผู้นำได้อย่างโดดเด่นมากขึ้น ตัวเบิร์ดพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ NBA ไปเจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตและปิดซีรีส์ไป 4-2 เกม คว้าแชมป์ NBA ไปครองเป็นสมัยแรกของเขา และในรอบเพลย์ออฟนั้นเบิร์ดทำเฉลี่ยถึง 21.9 แต้ม 14 rebound 6.1 แอสซิสต์ 2.3 steal และ 1 บล็อกต่อเกม ทำให้สื่อนั้นเริ่มจับตามอง และต่างพากันขนานนามยุคนี้ว่านี่คือยุคของแลรี่เบิร์ดกับบ boston celtics อย่างแท้จริง โดยในปีถัดมานั้นเบิร์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนติดทีม Allstar และตัวของเขานั้นได้รับรางวัล MVP ไปครองในเกม Allstar ปี 1982 อีกด้วย รวมถึงในปีนั้นเบิร์ดยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นป้องกันทีมแรกอีกด้วย แต่เจ้าตัวก็พลาดตำแหน่ง MVP เพราะคะแนนโหวตนั้นเป็นรองโมเสสมาโลนของทีมฟิลาเดลเฟีย 76er ซึ่งในปี 1983-84 นั้นถือว่าเป็นปีแห่งการขับเคี่ยวและสร้างตำนานในยุค 80 ของแมจิคจอห์นสันและแลรี่เบิร์ด โดยในปีนั้นเบิร์ดได้รับรางวัล MVP เขาทำเฉลี่ยถึง 24.2 แต้ม 10.1 rebound 6.6 แอสซิสต์และพา celtics นั้นทะลุเข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับ LA Lakers ที่มีแมจิคจอห์นสันเป็นแกนนำซึ่งซีรีส์นั้นถือว่าดุเดือดมาก และต้องเล่นกันถึง 7 เกมเลยทีเดียว แล้วก็เป็น celtics นั้นที่เอาชนะเลเกอร์ไปได้ 4-3 เกม คว้าแชมป์ NBA ไปครอง รวมถึงเบิร์ดนั้นยังได้รับเลือกให้เป็น MVP ในรอบ final อีกด้วย โดยในซีรีส์นั้นเบิร์ดทำเฉลี่ยถึง 27.4 แต้ม 14 rebound และ 3.6 แอสซิสต์ ถัดมาในฤดูกาล 1984-85 นั้น เบิร์ดทำคะแนนได้ถึง 60 คะแนนในเกมกับ Atlanta Hawks ซึ่งถือเป็นคะแนนที่สูงที่สุดในชีวิตของเขาเลย และในปีนั้นตัวของเบิร์ดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เขาทำเฉลี่ยถึง 28.7 แต้ม 10.5 rebound 6.6 แอสซิสต์และได้เป็น MVP อีกสมัยหนึ่ง อย่างไรก็ตามเบิร์ดเริ่มมีอาการเจ็บหลังเข้ามารบกวน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเล่นของเขาในช่วงต่อมาเป็นอย่างมาก แต่เบิร์ดนั้นก็พา celtics ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ NBA อีกสมัย และคราวนี้ก็ไปเจอกับคู่ปรับทีมเดิมนั่นก็คือ LA Lakers แต่คราวนี้ก็เป็นเลเกอร์ที่เป็นฝ่ายเอาชนะ celtics ไปได้ 4-2 เกม คว้าแชมป์ NBA ไปครอง แม้ว่าจะเริ่มมีอาการบาดเจ็บหลังรบกวน แต่เบิร์ดนั้นก็ยังคงโชว์ความยอดเยี่ยมในปีถัดมา และพิสูจน์ว่าตัวของเขานั้นคือทุกอย่างของ celtics เบิร์ดได้รับรางวัล MVP เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน ในปีนี้เขาทำเฉลี่ยถึง 25.8 แต้ม 9.8 rebound 6.8 แอสซิสต์ ซึ่งการเป็น MVP 3 สมัยติดต่อกันนี้ทำให้เบิร์ดนั้นเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ NBA ที่สามารถทำได้ร่วมกับวิลเชมเบอร์เลนและบิลรัสเซล และในปีนี้นั้นเบิร์ดยังคงมุ่งมั่นเช่นเคย แม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บหลังตามมาก็ตาม เขาพา celtics เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ต้องไปเจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตที่มีราฟแซมสันและอาคิมโอลาจูวอน และคราวนี้ก็เป็น celtics ที่สามารถเอาชนะร็อกเก็ตไปได้ 4-2 เกม คว้าแชมป์ NBA ไปครองอีกสมัย และในเกมที่ 6 นี้ในรอบชิงชนะเลิศเบิร์ดก็ทำ triple double โดยเขาทำไป 29 แต้ม 11 rebound 12 แอสซิสต์รวมถึงคว้ารางวัล MVP ในรอบ final ไปครองอีกครั้งหนึ่ง และทีม celtics ในปี 1986 นี้ ก็ถูกจัดอันดับให้เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม boston celtics เลยทีเดียว ซึ่งในปีถัดมาปี 1986-87 นั้น เบิร์ดยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคย แม้ว่าการบาดเจ็บหลังของเขานั้นจะเริ่มเรื้อรัง เบิร์ดพาทีมเข้าสู่รอบชิงได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ต้องไปเจอกับคู่ปรับทีมเดิมก็คือ LA Lakers ที่มีแมจิคจอห์นสัน แต่คราวนี้ celtics เป็นฝ่ายแพ้ไป 4-2 เกม หลังจากนั้นมาเบิร์ดก็ไม่เคยเข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศอีกเลย และเบิร์ดนั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังเข้ามารบกวนตลอดเวลา โดยในปี 1988-89 นั้น เบิร์ดต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณตรงส้นเท้า และมีปัญหาบริเวณหลังเข้ามารบกวนอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ตัวของเบิร์ดนั้นไม่สามารถโชว์ฟอร์มในระดับเทพได้อีกเลย การบาดเจ็บหลังนี้ส่งผลต่อเบิร์ดมาก ในปี 1990-1991 นั้น celtics ออกสตาร์ทได้ดี ชนะไป 29 นัด แพ้เพียง 5 นัด แต่เบิร์ดนั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณเส้นประสาทหลังเข้ามารบกวนอีกครั้งหนึ่งจนต้องพักการเล่นไปถึง 22 เกมเพื่อไปผ่าตัด และอาการทุกอย่างนั้นก็ไม่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามตัวของเขานั้นยังตกปากรับคำไปเป็นหนึ่งในสมาชิกดรีมทีม1ในการแข่งขันโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาร่วมกับไมเคิลจอร์แดนและแมจิคจอห์นสันและเบิร์ดนั้นก็คว้าเหรียญทองมาให้กับสหรัฐอเมริกาในปี 1992 หลังจากนั้นในปี 1993 นั้นแลรี่เบิร์ดก็ประกาศ retire และ celtics นั้นก็ได้ retire เสื้อหมายเลข 33 ให้กับเบิร์ดเลย ซึ่งในยุค 80 นั้น ถือว่าทั้ง celtics และเลเกอร์ต่างเป็นคู่ปรับตัวฉกาจ การเจอกันของทั้งคู่นั้นทำให้เรตติ้งทางทีวีนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างมากมาย หลายคนนั้นอยากดูการเล่นที่มหัศจรรย์ของแมจิคจอห์นสันและอยากดูการเล่นที่สวยงามของแลรี่เบิร์ด จึงทำให้ในยุค 80 นั้นถูกขนานนามว่าเป็นยุคของแลรี่เบิร์ดและแมจิคจอห์นสันอย่างแท้จริง และเป็นการหยิบยกประวัติศาสตร์ในอดีตที่มีการเจอกันของบิลรัสเซลจาก celtics และวิลเชมเบอร์เลนของเลเกอร์มาเทียบกันตลอดเวลา นั่นทำให้เรียกได้ว่าในยุค 80 นั้นเบิร์ดและแมจิกคือผู้ที่ทำให้ NBA นั้นกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง แต่ทำให้ทั้งคู่นั้นได้รับความสนใจมากมาย และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักกีฬานั้นเริ่มมีสปอนเซอร์เข้ามามากมาย โดย Converse นั้นได้เข้ามาหาแลรี่เบิร์ดและแมจิคจอห์นสันโดยให้ทั้งคู่นั้นเป็นพรีเซนเตอร์รองเท้าให้ ซึ่งเบิร์ดนั้นก็ยังไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถอีกหลายยี่ห้ออีกด้วย ซึ่งแม้ว่าในยุค 80 นั้น การขับเคี่ยวของเบิร์ดและแมจิกจะมีมาตลอด แต่นอกสนามนั้นทั้งคู่ถือว่าสนิทกันมาก ซึ่งในวันที่เบิร์ดประกาศ retire ในปี 1993 นั้นแมจิคจอห์นสันได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานนั้นว่า ผมกับแลรี่เราคือเพื่อนกันตลอดไป เบิร์ดถูกรับเลือกให้เข้าสู่หอเกียรติยศหรือ Hall of Fame ในปี 2010 และยังถูกเลือกให้เป็นหนึ่งใน 50 ผู้เล่นยอดเยี่ยมตลอดกาลในปี 1996 ในช่วงชีวิตการเล่นของแลรี่เบิร์ดนั้น เขาทำเฉลี่ยถึง 24.3 แต้ม 10 rebound 6.3 แอสซิสต์และติด Allstar ถึง 12 ครั้ง รวมถึงได้แชมป์ 3 สมัย และยังเป็น MVP 3 สมัยติดต่อกันอีกด้วย นอกจากนั้นแล้ว เบิร์ดจะเป็นผู้เล่นทีมแรกถึง 9 สมัย และได้แชมป์ชู้ต3คะแนนในเกม Allstar 3 สมัยติดต่อกันอีกด้วย ในปี 1986 ถึง 1988 และเบิร์ดนั้นยังเคยถูกจัดอันดับว่าเป็นผู้เล่นที่ทำ field goal เกิน 50%ยิง 3 คะแนนเกิน 40%และยิงลูกโทษเกิน 90% 2 สมัยติดอีกด้วย ฉายาของเบิร์ดนั้นในตอนเล่นนั้นมีมากมายหลายฉายา อาทิ The Hick from French Lick หรือ Great White Hope แต่ที่เรียกกันติดปากก็คือ Larry Legend นอกจากนั้นแล้วเบิร์ดยังขึ้นชื่อว่าเป็นจอม trash talk อีกด้วย เขาเป็นผู้เล่นสาย trash talk ที่ปั่นประสาทคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม และจะกวนให้คู่ต่อสู้นั้นเสียสมาธิ ซึ่งพฤติกรรมการ trash talk ของเบิร์ดนั้นมีมากมาย อาทิ การแข่งขันชู้ต3คะแนนในเกม Allstar ปี 1988 นั้น เบิร์ดได้เดินเข้าไปคุยกับผู้เล่นที่จะแข่งเกมนั้นใน locker room พร้อมกับบอกว่า ในที่นี้พวกคุณคิดหรือว่าใครจะเป็นอันดับที่ 2 ต่อจากผม หรือในเกมที่ดัลลัสมาฟริกนั้น เขาได้ไปบอกกับผู้เล่นตัวสำรองของดัลลัสว่า สิ่งที่พวกคุณจะเห็นผมจากตรงนี้ก็คือ ผมจะอยู่ตรงนี้ ผมจะไม่ไปไหนต่อหน้าพวกคุณ แล้วผมก็จะยิงลูกนี้ลงต่อหน้าพวกคุณ หรือการ trash talk ใส่เรจี้มิลเลอร์ ในสมัยที่มิลเลอร์นั้นเป็น rookie ว่า ในปี rookie นี้คุณทำอะไรได้บ้างล่ะ แต่ในปี rookie ของผม ผมแม่นที่สุดในลีก คุณเข้าใจเรื่องนี้ไหม ตอนนี้คุณสามารถทำอะไรได้บ้างล่ะ และวีรกรรมการ trash talk อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการ trash talk ของเบิร์ดนั้นไม่ใช่การหยาบคาย แต่เป็นในเชิงยกตนข่มท่าน และทำให้คู่ต่อสู้นั้นเสียความมั่นใจไปเลยทีเดียว หลังจากประกาศเลิกเล่นแล้ว ในปี 1992 ถึง 1997 นั้น celtics นั้นได้จ้างแลรี่เบิร์ดเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้บริหารส่วนออฟฟิศ และในปี 1997 ถึง 1998 นั้น เบิร์ดได้มารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชให้กับทีมอินเดียนาเพเซอร์ โดยที่ไม่มีประสบการณ์เป็นโค้ชเลย พร้อมกับประกาศก่อนรับตำแหน่งว่า เขาจะเป็นโค้ชไม่เกิน 3 ปีเท่านั้น และในปีแรกนั้น เบิร์ดก็พาอินเดียนาเพเซอร์ชนะ 58 แพ้ 24 นัด คว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง และพาทีมนั้นเข้าชิงแชมป์สายตะวันออกกับชิคาโกบูลที่มีไมเคิลจอร์แดน สกอตตี้พิพเพนและเดนิสรอดแมน แต่สุดท้ายแล้วอินเดียนาเพเซอร์ก็พ่ายไป 4-3 เกม แต่อย่างไรก็ตามเบิร์ดก็พาเพเซอร์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ NBA ในปี 2000 ในฐานะโค้ชและจบฤดูกาลนั้นเขาก็ประกาศลาออกตามที่บอกไว้ในตอนแรกหลังจากนั้นในปี 2003 เบิร์ดก็เข้ารับตำแหน่งประธานฝ่ายปฏิบัติการของทีมเพเซอร์และได้รับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองและทำให้เบิร์ดนั้นเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ NBA ที่ได้รับรางวัลแชมป์ NBA MVP ในฤดูกาลปกติ MVP ในรอบไฟนอลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปีไปครอง นอกจากนั้นแล้วชีวิตด้านอื่นๆที่ไม่ใช่บาสเกตบอลนั้นเบิร์ดได้เคยไปปรากฏตัวในวิดีโอเกมหลายเกมทั้งเกม Jordan vs Bird One on One ในปี 1988 และเกม NBA 2K12 รวมถึงเกม NBA Jam เบิร์ดนั้นถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เกิดในยุคเปลี่ยนถ่ายบาสเกตบอล NBA อย่างแท้จริงและเป็นผู้เล่นผิวขาวที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เลยทีเดียวเขาเป็นผู้เล่นที่ชูตวงนอกได้อย่างแม่นยำและมี IQ บาสที่ยอดเยี่ยมมีเกมรุกและเกมรับที่ดีและนี่ก็คือเรื่องราวของ forward ที่สูง6ฟุต9นิ้วสัญลักษณ์ของ boston celtics แลรี่โจเบิร์ด
Land Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ